สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้นอ้อค่ะ
โบวี่ค่ะ
เราสองคนเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์ค่ะ บริษัทของเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูง เปิดด้วยทำการด้วยกัน สี่ สาขา หนึ่ง ทับค้อ สอง พิจิตร สาม บึงนาราง และ สี่ พิษณุโลกค่ะ
ใช่ค่ะ ควบคุมถึง สอง จังหวัดนะคะ พิจิตรและพิษณุโลกค่ะ รถของเรามีให้พี่ๆเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะคะ
ใช่แล้วนะคะ หากพี่กำลังมองหารถใช้งานอยู่ อย่าลืมมองหามารวยมอเตอร์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนจะพามารีวิวนะคะ รถเก๋งทรงใหญ่นะคะ
ค่ะ
เป็นแนว Honda Accord คันนี้ค่ะขออนุญาตพาไปเลยจ้า
คันนี้เลยค่ะ ไปเลยจ้า เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Accord นะคะ มาในโฉมปี สองพันแปด นะคะ มาในโทนสีขาวค่ะ คุณพี่จ๋า ตาไฟของน้องสวยงามประมาณนี้นะคะ กระจังหน้าของน้องนะคะ เป็น Honda นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยงามประมาณนี้ค่ะ คุณพี่ขาบอกเลยว่ามีมาแล้วนะคะ และมีมาไม่มากด้วยนะจ๊ะคุณพี่จ๋า
ใช่แล้วค่ะ
มีไฟตัดหมอกให้แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะเดี๋ยวเราไปรอบคันกันเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ล้อแม็กของน้องนะคะ จะเป็นแม็กแท้ของ Honda เลยจากศูนย์เลยนะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนยางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามนะคะ
ค่ะ
นะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างจะมีให้ทั้งสองฝั่งเลย ย้ำเลยคันนี้มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคันนะคะนี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ชุดแต่งมีให้รอบคันนะคะชุดมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะ พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะมาพบกับภายในนะคะ ซึ่งเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีม สวยงามแบบนี้นะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยจ้า สวยงามนะคะ คอนโซลของน้องนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีครีมแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะจ๊ะ ที่พวงมาลัยนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เบาะของน้องนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ
นี่ค่ะ
นี่เลย เดินหน้าปรับเอนนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็นะคะ นี่เลย ตัวนี้นะกระจกนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าให้รอบคันเลยนะคะ ทุกทิศทางจะเป็นกระจกหมดเลยจ้า
ใช่ค่ะ
นี่เล ย สวยสดงดงามนะคะ เปิดมาเก่งตอนท้ายนะคะ นี่เลยจะเป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันนะคะ รับประกันความสวยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอร์นะคะ ด้านหลังด้วยนะคะ ตรงนี้เลย
เย็นมากค่ะคุณพี่ขา
ใช่ ใครที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะเย็นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยจ้ะ
จ้ะ
ล้อแม็กฮอนด้านะจ๊ะ สวยๆแบบนี้จ้ะ ด้านท้ายของน้องนะคะ ก็จะมาพบกับโลโก้ Honda นะคะ นี่เลย Accord นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ
สี่จุดนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ไอ วี Tech นะจ๊ะสวยงามค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านท้ายก็เปิดขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะมาก
กว้างมากนะคะ ใช่ค่ะ
นะคะ ตัวนี้บอกก่อนนะคะว่าเป็นเอ่อติดแก๊สแอล
ติดแก๊สใช่ค่ะ
พีจี นะคะ ติดแก๊ส แอล พี จี เป็นแก๊สถังโดนัทนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะนี่เลย
นี่เลยค่ะ จดลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่แล้ว
คุณพี่ขา
นะคะ บอกเลยว่าประหยัด
ใช่ค่ะ
น้ำมันนะคะ เหมาะกับยุคน้ำมันแพงแบบนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ
นี่เลยสเกิร์ตแต่งรอบคันสวยสดงดงามค่ะ นี่เลยนะคะ
สเกิร์ตแต่งให้รอบคันนะคะ
ใช่ โชว์ด้านนี้นิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ
จ้ะ
สวยงามทุกจุดค่ะ รับประกันให้เลยว่าคันนี้สวยมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งทรงใหญ่นะคะ
ทรงใหญ่
แนะนำเป็น Honda Accord กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
สามแสนกว่าบาทใช่ค่ะ
สามแสนกว่าบาท นี่เลยค่ะ
คอนโซลของน้องก็จะสวยประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ขานี่เลย งามขนาดนี้นะคะ รีบมาจีบได้แล้วนะคะ น้องจีบไม่ยากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาพร้อมกันสาดให้แบบนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะของ Accord แท้นะคะ คุณพี่คะป้าเดี๋ยวเราไปที่ห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า
ใช่ค่ะห้องเครื่องของน้องนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
รับประกันเลยว่าสวยแท้แน่นอนนะคะ
จ้ะ
สวยๆแบบนี้สภาพนางฟ้านางฟ้าแบบนี้กันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ
สวยงามมากนะคะ คุณพี่ขา
ใช่แล้วนะคะ
ราคาไม่แรงราคาไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ ย้ำให้เลยว่า สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่ขา
ใช่แล้วนะคะ
นี่เลยจ้า
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ จะพาไปทดลองขับสมรรถนะการขับขี่ของน้อง
ค่ะ
Honda Accord ดูว่า
ใช่ค่ะ
ช่วงล่างเนี่ยเขาบอกว่าหนึบมาก
หนึบใช่ค่ะพี่อ้อ
นะคะเดี๋ยวต้องไปลองนะคะ ขออนุญาตพาไปกันเลยละกันนะคะไปเลย
จ้าไปกันเลยค่ะคุณพี่จ๋าเราจะได้รู้ว่าการนั่งการขี่ของรถเก๋งทรงใหญ่นะคะ
ใช่
เป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะเหมาะสำหรับทุกอาชีพเลยนะคะทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยจ้า อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้พี่อ้อสตาร์ทรถแล้วนะ บอกเลยว่าเสียงเงียบมากนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตปิดเครื่องเสียงนะคะ
ใช่ค่ะ
เปิดแอร์อย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้พัดลมนะคะพัดลมนะคะ เพิ่มความเย็นนิดนึง
ใช่ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปกันเลย
ป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยนะคะ Honda Accord นะคะ คันนี้นะ ออกตัวดีนะ
ใช่ค่ะ
น้องติดแก๊สแล้วเรียบร้อย คือต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานนะคะ แจ้งโรงเล่มให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
นี่เลย
ราคาก็เป็นกันเองด้วยนะคะ
ใช
คุณพี่ขาบอกเลยว่ามีพี่นะคะ
่
พี่ๆหนุ่มๆนะคะ
ใช่
เริ่มมาจีบแล้วนะคะ คุณพี่ขาตอนนี้ก็คือแบบ ไปตัดสินใจนะคะ
ค่ะ
ไปปรึกษากับทางบ้านนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ย้ำเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ช่วงล่างคือหนึบมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เหมาะกับเป็นเจ้าแห่งรถเก๋งต้องบอกอย่างนี้เลยสำหรับ Honda นะคะ นี่เลยขับดีมากช่วงล่างคือหนึบนะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งคนขับหนึ่งลูกแล้วก็คนนั่งมีอีกหนึ่งลูกนะคะสำหรับถุงลมนิรภัย
คนนั่งอีกหนึ่งลูกค่ะ
คันนี้ก็เช่นเคยค่ะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะสำหรับผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะนี่เลย
ใช่ค่ะ นี่เลยหัวไม่ทิ่มนะคะ คุณพี่จ๋าเบรกนิ่มมากนะคะ
จ้ะ
พวงมาลัย power นะคะ
ค่ะ
นี่เลยพวงมาลัยเบามากนะคะ ทิวทัศน์ก็มองได้กว้างไกลนะคะ
กว้างขวาง
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะ ของเราเปิดทำการทุกวันนะคะคุณพี่จ๋าตั้งแต่เวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกันไปเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะคะคุณพี่จ๋าบอกเลยว่าเราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อยากได้รถเก๋งคันนี้ไว้ขี่ไว้ใช้ อยากเป็นเจ้าของคันนี้รีบมาจับมาจองกันได้แล้วนะคะ ที่มารวยมอเตอร์ของเราทุกสาขาเลยจ้า
ใช่แล้วนี่นะ
ใช่ค่ะ
ช่วงล่างคือดีอ่ะ
ฮอนด้า ของเขาคือหนึบมากอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะ คือเจ้าแห่งรถเก๋งบอกแล้วว่าต้องเป็น Honda นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือเป็นรถเก๋งทรงใหญ่อะเนาะ
นี่เลยจ้า ใช่ค่ะ คือแบบ
คือต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้
ทรงใหญ่ มันก็ไม่ไม่แตกต่างจาก Camry นะคะ คุณพี่จ๋านี่เลย
ใช่ค่ะ
ใครที่มอง Camry อยู่ก็
มาตามจีบน้องได้
อ่า อ่า ใช่ มาตามติดน้องกับแอคได้เลย
ราคาก็จะ ประหยัดนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ ราคาให้ก็สุดพิเศษนะคะสำหรับพี่ๆที่ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเนาะอยากให้พี่เนี่ยเข้ามาทดลองขับฟรีกันก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มารวยมอเตอร์ของเราทุกสาขานะคะ หรือถ้าพี่ท่านใดอยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม เกี่ยวกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรเข้ามาหาเราสองคนก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า ห้า หก เจ็ด นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของอ้อนะคะ สามารถโทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ แล้วก็เบอร์น้องโบค่ะ
ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ค่ะ สามารถโทรได้ แอดไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ